แพ็คเกจจิ้งสวยๆแบบนี้ใครอยากเป็นเจ้าของแบรนด์บ้างเอ่ย
ผลสำรวจกว่า 90% เผยแล้วว่าแพ็กเกจจิ้งสวยเพิ่มยอดขายได้ JT เลยจะพามาเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งธรรมดากลายเป็นแพ็กเกจจิ้งสุดปัง
ช่วย ได้ ให้
เริ่มต้นตั้งแต่ออกแบบกันเลยลูกค้าเน้นเลือกใช้ถุงแบบมีซิปล็อกเวลาให้อาหารใช้งานสะดวกด้วยคอนเซปต์สีทองให้อารมณ์ดูหรูหรา
ลูก เว ลา
ขาวเพื่อสีสันที่สื่อถึงความปลอดภัยความเรียบง่ายอ่านง่าย
เน้น อ่าน
เพราะสินค้าเป็นเกรดพรีเมียมนี้จะช่วยให้โดดเด่นดึงดูดลูกค้ากลุ่มหลักได้ไม่ได้เลย
โทน ดึง ขาด
ต้องใส่ภาพนกที่หลากหลายชนิด so cute น่ารัก
นี้
คนที่เลี้ยงนกมักจะใส่ใจเป็นพิเศษกับสุขภาพของนก
เกี่ยว
เราจึงดีไซน์เน้นสื่อคุณภาพสินค้าขายคือเป็น
จุด
Human Food Grade อีกด้วยใส่ภาพธัญพืชจริง
เลือก
ๆข้อมูลด้านหลังรายละเอียดที่ใส่ครบถ้วนเข้าสู่ขั้นตอนการผลิตกันเลยดูแพ็กเกจจิ้งเดิมก่อนนี่แพ็กเกจจิ้งล่าสุดที่ผลิตกับ
และ มี และก็ มา และ
JT Screen ที่จะยกระดับแบรนด์ของคุณแล้วหรือยัง
พร้อม
JT Screen ตัวจริงเรื่องแพ็กเกจจิ้งที่ครบในงบที่เลือกได้ปรึกษาฟรี
คิด ปรึก
ออกแบบฟรี ทักมาตอนนี้เลย